สวัสดีครับ วันนี้จะมาไกด์ ไกด์ดัน
สวัสดีครับ
อะไรวะ เดลโลน แต่ก็น่าจะ น่าจะได้อยู่แหละมั้ง ไม่น่าน้อยหรอก เฟิงเยี่ยนเนี่ย เปิดด้วย skill ล่าง เคลียร์มอนไปก่อน แล้วก็ skill บน ปั้ง โอเค โอเค เรามา map ก็ buff บิกิตไปก่อน แล้วก็ buff ข้างบน อุ้ย แรงอยู่ buff บนลีน่า อุ้ย สับตายไหมเนี่ย โอ้โห สับแรงจริง เกือบตาย มีหลวงลีอาจจะช่วยได้ นกไปก่อน ลดเกาะ จังหวะนี้ อุ้ย โอ้โห โดนแทงบิสกิตตาย <laughs> จริงๆอ่ะ เราควรจะใช้ skill ล่างลาเชลก่อนไหมวะ เพื่อลด damage โอ้ มันไม่สับเดลโลน ไม่เป็นไร จังหวะนี้ฟัน skill ล่างไปก่อน ปักปัก โอเค skill บน ปุ้ง เฮ้ย แสนเก้าแล้วเนี่ย แป๊บเดียวเอง
โอ้พี่ผมยังไม่ได้เจาะช่องเลย
ใบ
เจาะสิครับ
เอออีเวนต์มันแจกสิบใบเหรออีเวนต์มันแจกกี่ใบนะไอตัวไอตัวฟูมูลสี่สิบใบ
ฟูมูล แจกยี่สิบ
ไม่ไม่มันมันแจกยี่สิบจากอันนั้นแล้วแล้วมันมันมันแจกยี่สิบจากอันนั้นเหรอเออแจกยี่สิบใบ
เออ แล้วก็ให้
อ๋ออันนั้นก็คืออันนี้
ให้ให้ drop เอา
เออ
อืม แล้วก็นกไปต่อนะครับทุกคน skill cooldown ทันไหม
ไอ้ดอกไม่ครบก็คงต้องเติมยัดแหละ
โอเค
เออ
ไม่ทัน แล้วก็ฟันไปเลย ปักปัก โอเค สองแสนห้าแล้ว ไม่ยากใช่ไหมครับทุกคน
ครับยาก
ยัด ไม่ได้เลยครับพี่
เฮ้ย
ผมตีไม่ได้เลยอ่ะ
เออผมตีไม่ได้เลยครับพี่พี่อย่า
กูเกลียดเสียงสองจริง
พี่อย่าแต่งคือนะครับ
เนี่ย แล้วก็ skill นี้ ไม่สนป้องกัน ตุ้มสามแสนแล้ว
ให้ผมไป
เออ ก็แค่นี้แหละ
ได้
ก็ปั้นแค่เนี่ยไม่ต้องปั้นหลวงลี
เออ
อ่า สับต่อ ปั้ง
ถ้าผมอยากกดตู้ธรรมดาอีกว่ะ
ก็
จัด
ตัวผมมันยืนไม่ได้อะพี่
อุ๊ย มีรอยชิล เนี่ย ได้สามแสนแล้ว
ผมอยากกด
ไม่ต้องใช้หลวงลีเลย ก็ประมาณนี้แต่ถ้ามีหลวงลี
เออ
ก็อาจจะได้ดีกว่านี้หน่อย เนี่ย แต่ก็สาม สามแสนหนึ่งแล้วนะ
อืม
โอเค ไกด์ก็ประมาณนี้ timing การกด skill โอเค ลืมให้ดู stat โอเค เนี่ยแค่นี้ก็สามแสนแล้ว ตีปกติอะขั้นต่ำเราก็ควรตีได้สามแสนอะ เนี่ย skill นี้ไม่ได้อัพด้วย ก็ทำคีย์ร้อย ทำคีย์ร้อยให้ได้ ของก็ประมาณนี้ อุ้ยไม่ได้ใส่แหวนด้วย ถ้าใส่แหวนอาจจะได้เยอะกว่านี้ ก็ประมาณนี้